สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูปลานิลอีกแล้ว ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาบังแบบนี้นะคะ แกงปลานิลอีกเหมือนเดิมนะคะ เราก็นำปลานิลมาทอดก่อน เมนูปลานิลที่สมพรจะทำบ่อยมากๆเลย แล้วก็จะซื้อติดตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ช่องแช่แข็งไว้ นึกอยากจะกินวันไหนเมนูอะไรเราก็นำออกมา นี่นะคะก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่หาง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ นี่เลยจ้า ก่อนที่เราจะนำมาแกงนะคะ เราก็มาทอดก่อนนี่ บางแบบนี้ดูน่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แกงปลานิลทอดนะคะ ใครชอบแบบทอดก็นำมาทอดก่อน ใครที่ไม่ชอบทอดก็ไม่ต้องทอดนะคะ แกงแบบสดๆเลยก็ได้นะคะ เมนูปลานิลนี่สมพรจะทำกินอยู่เรื่อยเลย ทอดให้หลานบ้าง นำมาแกง แกงส้ม นำมานึ่ง นำมาอะไรอะ ต้มยำนะคะ ก็ทำได้หลายเมนูเลยสำหรับปลานิล นี่จ้า ทอดเราก็ตักขึ้นพักไว้ เราก็มาเจียวหรือมาผัดพริกแกง นี่นะคะ ผัดกับน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไปให้เดือด เจียวให้หอมนะคะ นี่เลย เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ อร่อยแบบบ้านๆ อร่อยแบบง่ายๆจ้า น้ำปลานิดนึง นี่นะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลย แกงปลานิลทอดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย นี่นะคะ เราก็คนให้เครื่องแกงละลายแบบนี้นะคะ ปรุงรสให้เข้ากัน แล้วเราก็จะนำปลานิลที่เราทอดไว้นะคะ นำมาใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปทั้งตัวเลยจ้า ไม่หั่นนะคะ ใส่พริกแดงหั่นซอย นี่นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่กลิ่นหอม เมนูข้าวหมดหม้ออีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ใครที่ชอบน้ำเยอะหน่อยก็เพิ่มน้ำลงไปได้นะคะ นี่ใส่ใบกระเพราลงไปเลยจ้า ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เมนู แกงปลานิลทอดง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ขอให้มีปลาติดตู้เย็นไว้ นึกอยากจะทำเราก็นำมาทำนะคะ นี่เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เมนูง่ายๆ อร่อยๆจ้า ไปเลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่ ดูสิเป็นยังไง น่ากินสุดๆเลย เมนูพื้นบ้านนะคะ อร่อยๆจ้า เพื่อนๆก็นำไปทำทานกันได้นะคะ ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรกินมื้อนี้ นี่เลยจ้า เมนูแกงปลานิลทอด นี่เลยจ้า อร่อยมากๆเลย ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็เมนูต่อไปก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ นี่จ้า ไปค่ะ ไปทานข้าวกัน พบกันใหม่นะคะ